คุณลุงทำไมเป็นคุณล่ะ ยายหนู หรือว่าเธอ ตำแหน่งของท่านประธานหายไปกระทันหัน คนของเรารายงานว่าระบบอาจจะผิดพลาด พวกไร้ประโยชน์ ที่แท้เธอก็ไม่ใช่ซินดี้ ไม่เป็นไรใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณลุงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นใบ้ไปแล้วหรือไง ฉันก็ว่าแล้ว อย่าบอกนะว่าจำคนผิดจำที่ผิดน่ะ เล่นละครตบตาอะไรกันเนี่ย ทำแบบนี้กับคุณนายได้ยังไง คุณชายลู่โปรดฟังคำอธิบายของฉันก่อน ยายเสินมู่คนนี้น่ะ เพี้ยนเพี้ยนบ้าบ้าบอบอ ที่จริงแล้วเธอไม่เหมาะที่จะเป็นภรรยาของคุณเลย พวกเราไม่ยอมให้เธอแต่งงานหรอก ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุณ 555 คุณชายลู่ ลูกสาวฉันเมิ่งเมิ่งเก่งมาตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะ เธอเก่งกว่าเสินมู่ทุกอย่างเลย ลองพิจารณาเมิ่งเมิ่งดูสิ พวกแกต้องการจะมาเป็นใหญ่เหนือฉันงั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่กล้า ไม่กล้า เฮ้อ คุณลุงจะทำอะไร ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ก็ต้องไปรับตัวเจ้าสาวสิ เสินมู่แก แกทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลกของตระกูล ฉันไม่มีวันปล่อยแกไปแน่ แต่งตัวให้เธอดีๆหน่อย คุณลุงคะ คุณลุงจะลองคิดดูอีกทีไหมคะ ฉันว่า คุณลุงสามารถหาเจ้าสาวที่เหมาะสมกว่าฉันได้อีกเยอะ ตายแน่ ติดกับดักตัวเองซะแล้ว คุณลุงคะ เรื่องที่เราจะแต่งงานกัน เราลองมาคุยกันอีกทีดีไหมคะ จะต้องคิดอะไรอีก หรือว่าเธอยังคิดว่าจะหาใครที่รวยกว่าฉันได้อีกล่ะ ดีกว่าฉัน อะไรนะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณลุง เราสองคนไม่ได้มีความรู้สึกต่อกันสักหน่อย เหรอ แบบนี้เรียกว่ามีใจให้กันแล้วเหรอ ถ้ายังไม่พอละก็ ฉันก็แค่ แบบนี้สิถึงจะพอ เพราะงั้น แค่เพราะฉันจูบเขาก่อน ฉันก็ต้องแต่งงานกับเขาเนี่ยนะ รับผิดชอบเขาอย่างนั้นเหรอ พระเจ้าช่วย นี่มันยุคไหนแล้ว ทำไมยังมีผู้ชายหัวโบราณแบบนี้อยู่อีกนะ คุณลุงคะ คุณชาย คุณชายจะทำอะไรคะ เธอคิดว่าฉันจะทำอะไร คุณชายไม่อยากทำอะไรเหรอคะ แล้วคุณชายจะมายืนใกล้ชิดฉันทำไมคะ ฉันไม่สนใจถั่วงอกสักหน่อย อะไรนะ ถั่วงอก สุภาพบุรุษอาจถูกฆ่าได้ แต่ไม่อาจเหยียดหยามได้ อะ 4 ทุ่มแล้ว ไงถึงเล่นจริงจังขนาดนี้แหละเนี่ย แต่ว่าคุณลู่หล่อขนาดนี้ ฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่นา ยายบ้านนอกมาจากไหนเนี่ย เหมาะสมกับพี่ชายฉันด้วยหรือไง นี่คือคุณหนูสองของตระกูลลู่ ลู่หญิงหญิง ก็สมกับที่ใครๆพูดกันจริงๆ หญิงพยองอวดดี ดูสิว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว เพิ่งจะตื่นนอนตอนนี้เนี่ยนะ รู้อะไรบ้างไหมนี่มันกฎของตระกูลลู่ กฎอะไรกัน ด้วยชาติกำเนิดของแก มาเป็นคนรับใช้ในตระกูลลู่ ยังไม่คู่ควรเลย แต่ดูจากหน้าพี่ชายฉันแล้วกัน ต่อไปนี้ แกก็มีหน้าที่แค่ทำกับข้าวอยู่บ้านก็พอ ไปทำความสะอาดบ้านซะ ของทุกอย่างเตรียมไว้ให้เธอแล้ว ตอนนี้เธอไปขัดห้องน้ำซะ ส่วนฉันแต่งงานเข้าบ้านตระกูลหลู เพื่อมาเป็นภรรยาของหลูฉือเยี่ยน ไม่ได้มาเป็นคนรับใช้เธอ เธอมันไม่มีอะไรดีสักอย่าง แต่งงานกับพี่ชายฉันได้ก็เพราะเล่ห์เหลี่ยมเท่านั้น มีสิทธิ์อะไรมาเป็นคุณนายตระกูลร่ำรวย และอีกอย่าง ถ้าเธอไม่ทำตามกฎของตระกูลหลูของเรา ตระกูลหลูของเราจะไม่ทนเธอไว้แน่ เฮ้อจะทนฉันได้หรือเปล่า ไม่ใช่เธอที่จะเป็นคนตัดสินใจ หลูฉือเยี่ยนยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ส่วนเธอ อย่ามาตะคอกใส่ฉันอีกนะ เธอ เซินมู่ เธอลองดูตระกูลหลูของฉันดีๆสิ เป็นที่แบบไหน กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้กับฉัน ในฐานะพี่สะใภ้แล้ว วันนี้ ฉันต้องสั่งสอนเธอให้ดีเสียแล้ว อา เซินมู่ เธอเป็นบ้าไปแล้ว กล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ ส่วนฉัน นี่เรียกว่าเอาคืน เอาคืนแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เธอกล้าทำแบบนี้กับฉัน พี่ชายฉันไม่มีทางปล่อยเธอไว้แน่ ดีเลย ให้พี่ชายเธอมาหาฉันเลย หยุดนะ พี่ชายฉันมีคนที่ชอบแล้ว เขาไม่ได้ชอบเธอเลยสักนิด คนที่พี่ชายฉันชอบ คือพี่หลินจิ้ง คนที่เขาอยากแต่งงานด้วยก็คือเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณย่าบังคับให้พี่ชายฉันแต่งงาน เธอถึงจะยอมผ่าตัด พี่ชายฉันต้องรอพี่หลินจิ้งกลับประเทศแน่ๆ จะปล่อยให้เธอฉวยโอกาสแบบนี้ได้ยังไง คุณอา ทำไมถึงหัวโบราณแบบนี้ล่ะคะ ฉันแค่จูบคุณทีเดียว คุณก็ให้ฉันรับผิดชอบแล้ว ไม่ยุติธรรมเลย งานมั่นนี้สำคัญกับฉันมาก เด็กน้อย อย่าซน ที่แท้คุณอาแต่งงานเพราะถูกบังคับนี่เอง ไม่แปลกใจเลยที่รีบร้อนขนาดนี้เซินมู่ ตอนนี้เธอออกไปดูข้างนอกได้เลย ตอนนี้พี่ชายฉันอยู่กับพี่หลินจิ้ง เธอดีกว่าเธอเป็นร้อยเท่า ตอนนี้พี่หลินจิ้งกลับประเทศแล้ว เธอมันแค่ของทดแทนที่ไม่มีค่าอะไรเลย ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องถูกไล่ออกจากบ้านตระกูลหลู คิดว่าฉันอยากอยู่ในบ้านตระกูลหลูของพวกเธองั้นเหรอ เธอ มาทำอะไรที่นี่ ฉือเยี่ยนฉันมาหาเธอ หลินจิ้ง ทำอะไรนะ ฉันแต่งงานแล้ว แบบนี้ของเธอ ภรรยาฉันเข้าใจผิดได้ง่ายๆนะ ฉือเยี่ยน เธอแต่งงานกับเธอ แค่เพียงเพราะคุณย่าใช่ไหม เธอไม่ได้รักเธอเลยสักนิด จะรักหรือไม่รักมันก็เรื่องของฉัน ฉันรู้ เธอยังคงโกรธฉันเรื่องที่กลับมาช้า มีเหตุผลนะ เรื่องนี้ ห้ามพูดถึงอีก เซินมู่ เธอน่ะยายบ้านนอก กล้าดียังไงมาแย่งฉือเยี่ยนไปจากฉัน ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง พี่ หยุด วันนี้ฝนก็ไม่ได้ตก ทำไมถึงเปียกโชกแบบนี้ล่ะ พี่ เซินมู่เป็นคนทำฉันแบบนี้ เธอมันเป็นยายตัวร้าย พี่ต้องช่วยหนูนะ เธอไปแหย่เธอเข้ายังไง ฉันเห็นเธอตื่นสาย ก็เลยพูดกับเธอไปสองสามคำ ใครจะไปรู้ว่าเธอจะคลั่งขึ้นมา ทำฉันเป็นแบบนี้ได้ยังไง พี่ชาย รีบหย่ากับเธอซะ แต่งงานกับพี่หลินจิ้งและครอบครัวสิ เธอคิดว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่องเล่นๆเหรอ คำพูดแบบนี้ ห้ามพูดแบบนี้อีก แล้วก็ พี่สะใภ้ของเธอนิสัยไม่ดี ต่อไปนี้ต่อหน้าเธอ ทำตัวเงียบๆไว้ พี่ชาย ให้ฉัน ต่อหน้าคนชั้นต่ำอย่างเสินมู่ ทำตัวเงียบๆเหรอ ฉันเป็นถึงคุณหนูตระกูลลูเชียวนะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้น ฮัลโหล ยายหนู เธอหายไปไหนมา ตระกูลหลูของเธอรับฉันไว้ไม่ได้ ฉันไปละนะ ใครบอกว่าตระกูลหลูของฉันรับเธอไว้ไม่ได้ มีอะไร น้องสาวเธอไม่ได้ฟ้องเธอเหรอ ฉันจะไม่ฟัง คำพูดข้างเดียวจากเธอ เธอก็สามารถฟ้องฉันเกี่ยวกับเธอได้ ฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ต้องหรอก ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ถ้ามีแค้นก็จะเอาคืนเดี๋ยวนั้น ไม่คุยด้วยแล้ว ไปทำงานก่อนนะบาย ฮัลโหล ไปสืบมาว่ายายหนูนั่นทำงานที่ไหน นาย คุณนายทำงานอยู่ที่นี่ครับ ที่ฝ่ายเทคนิคครับ ฝ่ายเทคนิค เธอเป็นช่างเทคนิคเหรอครับ ใช่ครับ โดยปกติแล้ว ผู้หญิงไม่ค่อยทำงานด้านเทคนิคเท่าไหร่ แต่ดูบริษัทเล็กๆแบบนี้สิ คงไม่ยากเท่าไหร่หรอก เรื่องความร่วมมือติดต่อเรียบร้อยหรือยัง ceo เสยงอี้รอมาตั้งนานแล้วนะ ไปกันเถอะ เลขาสู เสินมู่